สวัสดีครับผมจักร กาญจนากาศครับจากบริษัท 9 อาณาจักรครับ ตอนนี้ที่กำลังทำอยู่ก็จะมีเรือนนี้ครับโครงการอนุรักษ์เรือนเจ้าจอมมันดาชุ่มครับ1โปรเจกต์แล้วก็มีที่เชียงดาว6หลังครับแล้วก็มีที่แก่งคอย3หลังครับ มูลนิธิดำรงราชานุภาพครับก็คือมีนโยบายว่าจะชะลอเรือนนี้มาจากวัดชูจิตเนื่องจากเดิมที่อยู่วัดชูจิตเนี่ยขาดการดูแลนะครับแล้วที่มาไว้ตรงนี้เนี่ยเพราะว่าที่เนี่ยมีสวนหินของราชสกุลอยู่ที่นี่นะฮะแล้วก็จะมีเรือนหม่อมลำดวนกับหม่อมเจิมอยู่ด้วยก็ซึ่งจะมาทำเป็นเรือนหมู่เลยแล้วก็ได้ติดต่อทางเรามาว่าเนื่องจากทางประธานดูแลงานโครงสร้างเนี่ยเป็นผลงานเราที่เกาะเกร็ดท่านก็เลยติดต่อสอบถามมาว่าสนใจทำเรือนนี้ไหมนะครับซึ่งก็ได้ตกลงก็คุยกันอยู่นานนะฮะก็สุดท้ายก็ได้ร่วมงานกันครับ เริ่มจากเมื่อปี 2550 นะครับผมคือก่อนนั้นนะเราซื้อบ้านมาเยอะมากคือเราซื้อเฟอร์นิเจอร์ในบ้านแล้วก็บ้านเนี่ยขายเข้าโรงไม้พอปี 2550 เนี่ยเราก็ไปซื้อบ้านของคุณข้าหลวงในรัชกาลที่ 7 อยู่หนึ่งหลังทีนี้ก็เลยคุยกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งซึ่งท่านสนใจจะรับไว้สร้างให้เป็นแบบเดิมนะครับก็จึงมีโครงการเริ่มทำคณะเป็นครั้งแรกย้ายไปไว้ที่จากราชวัตรไปที่สมุทรปราการชื่อเรือนพลวัตวันนี้ก็ยังคงอยู่ที่นั่นอยู่ครับเราซื้อขายเฟอร์นิเจอร์โบราณก่อนนะครับซื้อมาจนตลอดมาแล้วคือแต่ผมเองเนี่ยจริงๆแล้วคือผมมาจบทางด้านนี้โดยตรงคือผมจบแผนกเครื่องไม้จากโรงเรียนเพาะช่างคือเราทำการทำบ้านโบราณอยู่แล้วทำซ่อมเดือยโบราณทำมณฑปทำต่างๆเนี่ยฮะเราก็จะมีความรู้ด้านนี้โดยเฉพาะแล้วพอเราได้มาเจอบ้านไม้บ่อยเข้าเนี่ยเราเสียดายเราเสียดายก็เลยเริ่มเข้ามาทำนะฮะ เป็นความชอบส่วนตัวครับเป็นความชอบส่วนตัวส่วนหนึ่งและอย่างหนึ่งผมมองว่าเรือนปั้นหยาเนี่ยคนทำน้อยแล้วก็แต่มันจะเป็นเรือนที่ณปัจจุบันยังอยู่อาศัยได้จริงๆเพราะว่าเราเองก็เพิ่มความสะดวกสบายเข้าไปเช่นเพิ่มซับวงกบเพื่อสามารถติดแอร์ได้เพิ่มห้องน้ำได้อะไรเงี้ยแล้วการอยู่อาศัยมันจะโปร่งด้วยฝ้าที่สูงนะฮะแต่พอเป็นเรือนไทยแล้วมันจะอับทึบนิดนึงผมจะชอบทำเรือนปั้นหยามากกว่า ชิ้นที่เป็นครูคือต้องเรียนว่าบ้านทุกหลังเป็นครูหมดเพราะว่าแต่ละหลังเนี่ยการสร้างก็ไม่เหมือนกันเรือยต่างๆที่เข้าก็ไม่เหมือนกันฉะนั้นทุกหลังเป็นครูแต่ชิ้นที่ให้ประสบการณ์เรามากสุดก็คือ Villa Musee เพราะว่าที่นั่นน่ะมีหลายหลังแล้วก็มีหลายรูปแบบทั้งเรือนในยุครัชกาลที่ 4 ตอนปลายซึ่งเอาบ้านฝาเรือนไทยมาแต่จั่วเป็นปั้นหยาอันนั้นคือแสดงถึงการทำปั้นหยายุคแรกๆนะครับเพราะว่าเอาเรือนไทยมาแปลงเรือนประเสนชิดนะฮะชิ้นนั้นก็คือเป็นชิ้นที่ติดรางวัลด้วยนะครับแล้วก็เรือนต่างๆที่อยู่ในเป็นเรือนประกอบในนั้นนะทุกหลังเนี่ยเป็นครูที่ดีหมดแล้วก็เราใช้เวลาอยู่ที่นั่นนานนานมากก็เรียนรู้จนชำนาญจากที่นั่นเป็นหลักเหมือนกันครับ ตื่นเต้นครับเพราะว่าก็เป็นถือว่าเป็นงานที่2ที่3เองนะฮะแล้วก็เรือนที่ใหญ่แล้วก็สวยงามมากแล้วก็ค่อนข้างโทรมนะครับคือแล้วปีที่เราไปทำปีที่ฝนตกหนักมากปัญหาเยอะก็คือร่วมงานกับช่างสอนทุกวันนี้ทีมนี้จะเป็นทีมเดิมอยู่กับเราก็ทำกันมาก็มีหลายๆเรื่องครับมีทั้งเรื่องไสยศาสตร์อะไรก็แล้วแต่ก็คือเจอหลายๆอย่างแต่ก็ทำออกมาก็สวยงามเสร็จแล้วก็ท่านเจ้าของเองคือคุณอัษฎาเองก็มีรสนิยมที่ดีมากเลยในการตกแต่งแล้วก็ในการร่วมกันวางผังต่างๆเนี่ยตรงนี้ต้องด้วยเพราะว่าผมว่าความสำคัญความงามของเรือนเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่คนทำคือมันอยู่ที่ตัวเจ้าของที่รับมอบด้วยว่ามีความเข้าใจขนาดไหนแล้วก็มีความลึกซึ้งกับศิลปะยุคนี้ขนาดไหนซึ่งคุณอัษฎามีพร้อมทุกอย่างตรงนี้ถึงว่าเป็นเรือนครูของเราเรือนหนึ่ง ก็ก้าวต่อไปก็คือก็จะรับงานอย่างนี้แหละครับ <laughs> แต่ว่าก็คงจะเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ใช้เวลานานขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้คือมันมีโปรเจกต์ที่ตกค้างอยู่เยอะพอสมควรเหมือนกันนะฮะแต่นี้เราพยายามเลือกเรือนที่ค่อนข้างจะมีประวัติศาสตร์ที่ดีคือเป็นเรือนที่ท่านเจ้าของเรือนเดิมเนี่ยมีความเกี่ยวข้องและมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ด้วยนะฮะก็เป็นลักษณะอย่างนั้นครับซึ่งค่อนข้างน้อยลงเรื่อยๆตอนนี้เรามีอยู่3ทีมครับก็คือทีมหลักเราจะอยู่ที่นี่แล้วมีทีมที่เชียงดาวอันนั้นเป็นทีมหลักอีกทีมแต่คือทีมนั้นจะเป็นคนหนุ่มกว่าซึ่งพร้อมจะเดินทางไกลที่เชียงดาวก็จะมีเรือนสำคัญทุกหลังเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ที่แก่งคอยก็เหมือนกันแต่นั้นเนี่ยจะรอขึ้นหลังจากฝนนี้ก่อนฮะเพราะว่าที่นั่นมันจะเป็นสวนป่าก็ต้องใช้เวลานิดนึงครับฮะตอนนี้หลักๆเรามีอยู่3ทีมครับ อันดับแรกคือต้องสำรวจความเสียหายก่อนครับคือเรือนเนี่ยเมื่อได้รับมอบปุ๊บเนี่ยต้องไปสำรวจความเสียหายเสร็จแล้วก็เวลาจะถอดเนี่ยเราทำเครื่องหมายทำแบบไว้รอนะฮะคือเพราะว่าเราเขียนแบบกำกับไว้เนี่ยเมื่อเวลาจะสร้างใหม่เนี่ยเราก็ต้องคุยกับท่านเจ้าของใหม่ด้วยว่าบางครั้งไปมีการปรับประโยชน์การใช้สอยเช่นหรือห้องบางห้องออกเพื่อให้กว้างขึ้นหรือว่าเพิ่มห้องน้ำอะไรเงี้ยครับนั่นคือเทคนิคหลักเรามันคือบอกว่าต้องทำให้เดิมที่สุดนะฮะแล้วทำให้ถึงทำให้แท้เนี่ยแหละฮะ ก็คืออยากฝากให้เรียนรู้เยอะๆครับแล้วก็หาข้อมูลให้มากๆนะครับเพราะว่าและอย่างนึงคืออย่าเอาอีโก้เราไปใส่ในงานถ้าเราจะทำถึงนะฮะคือการทำถึงนี่หมายว่าเรือนแต่ละหลังเนี่ยการเข้าเดือยการบากไม้จะไม่เหมือนกันเลยทุกหลังก็คือเขาทำมาแต่โบราณเนี่ยสำหรับเราเนี่ยคือเราไม่มีการไปเปลี่ยนแปลงตรงนั้นเราทำให้เหมือนเดิมมากมากที่สุดแก้ไขแค่ส่วนที่เสียหายแตกหักส่วนที่สึกกร่อนสึกหรอเนี่ยเราเก็บไว้เพราะมันคือการเดินทางของบ้านนะฮะมันผ่านอายุมาเป็นร้อยๆปีเนี่ยฉะนั้นมันต้องมีส่วนสึกกร่อนเสียหายได้อยู่แล้วแล้วเวลาสิ่งที่จะแอดเข้าไปใหม่เนี่ยขอให้ใช้ของที่ดีจริงๆคือไม้ก็ต้องเป็นไม้เก่าจริงตามยุคสมัยของมันนะฮะอย่างเราเนี่ยเราเทียบอายุไม้เลยว่าประมาณนี้ถึงจะเข้ามาซ่อมในเรือนเดียวกันนะฮะแล้วอุปกรณ์ต่างเช่นพวกงานกระเบื้องงานหลังคาต่างเนี่ยขอให้ใช้ของที่ดีจริงๆแท้ๆถ้าทำแท้แล้วมันทำถึงมันดีฮะอยากฝากว่าอย่าไปใช้ของสมัยใหม่ไปรวมมากบางทีมันเสียครับ